ถามแม่ค้าเมื่อคืน ว่าพริกขี้หนูกิโลเท่าไหร่ แม่ค้าบอกว่า280ค่ะ ป้าสาวว่า280เลยเหรอคะ โอ้ ป้าสาวต้องเก็บเองแล้วค่ะนั้น เสียดาย พริกเต็มต้นเลย280นี่ก็ได้2 โลแล้ว โอ้ย2 โล แถมมะเขืออีก2 ลูก พริกแพงมากค่ะ280ถามแม่ค้าเมื่อคืนว่าขี้เกียจ เก็บ วันนี้เช้าไม่ออกกำลังกาย เลยมาเก็บพริก ในสวนเราก็มีเยอะแยะ นี่ก็หลายก็เป็นหลายพันค่ะนั้น หลายต้น250 280ต่อกิโลนี่2 กิโลได้ค่ะ เกือบ500ไปแล้วค่ะ แถมมะเขือ2 ลูก เดี๋ยวได้หนอกกับแกงค่ะ ดกมาก เราไปใช้กับ น้ำจิ้มไก่ข้าวมันไก่ไหหนานตลาดศาลเจ้าวัดไซนะคะน้ำจิ้มปลอดสารพิษค่ะ พริกไม่ฉีดยา 100% เลือกที่แก่ๆ เลือกเด็ดที่แก่ๆ ไปแล้วแหละ2 กิโล พอได้ทำน้ำจิ้ม สัก2 วันก่อนแล้วเราค่อยมาเก็บใหม่ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ไหหนานไก่นิ่มน้ำจิ้มอร่อยร้านป้าสาวตลาดศาลเจ้าวัดไซ มาสุราษฎร์ก็ต้องกิน ข้าวมันไก่ไหหนาน ตลาดศาลเจ้า ได้2 กิโล พอได้สัก2 วัน